อยู่ที่เนนะกลับแล้วนะ ไปได้แล้วนะใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
เจอกัน
ได้ครับ
ไปค่ะกลับ
สวัสดี
อะไรอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้
ค่ะ
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปว่าพี่จะทำอะไร
ถ้ามีอะไรไม่คุณธนาเขาเข้าบริษัททุกวันหรือเปล่าคะ
นานเจอที
อ๋อเหรอไม่ได้เจอบ่อยนะคะโอเค
ตั้งใจซ้อมนะ
จ้า
เอาให้แบบว่าวันโชว์พริ้วๆนะ อย่างก็ต้อง น้องกั้งเมื่อวานไปเล่นเกมด้วยนะ
กั้งไหน
กั้งที่เต้นไม่มาที่คู่กับไต้ฝุ่น
อ๋อเล่นเกมอะไร
เมื่อวานไทยรัฐทีวี
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
save เพื่อนด้วยนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ถามมัน
โอ้ย
น้องไปแล้ว น้องเมื่อกี้น้องบอก
นะคะ
สวัสดีครับ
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 ครับ เชิญครับ
พอแล้ว
ข้างบนเลยลูกขึ้นข้างบนหมดเลย
เดี๋ยวหลังลงมาเดินไป